สวัสดีครับ bigshop แนะนำร้านเด็ดทั่วไทยโดย BigBot นะฮะและก็ผมดีโอนะฮะมาแนะนำร้านค้าทั่วไทยที่สมาชิก BigBot นะครับสามารถที่จะมี BigBot ในมือถือแบบไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเสียเงินแต่คุณไปชอบกินที่ไหนนะครับ คุณจะได้เงินคืน point คืนกลับมา สองเปอร์เซ็นต์ทั่วไทย วันนี้แนะนำร้าน Rocker Chef's Steak and Smokehouse นะครับอยู่ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เป็นพันธมิตรกับ BigBot ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถเอา Big อ่า BigBot ในมือถือของคุณเนี่ยไปทำการสแกนฮะกินชอบใช้เสร็จสแกนปุ๊บคุณจะได้ point คืนกลับมา สองเปอร์เซ็นต์คำนวณแบบเรียลไทม์นะครับง่ายมากนี่ก็คือตัว BigBot ในมือถือเรา แล้วก็มีปุ่มสแกนนะครับเราก็ไปสแกน คิว อาร์ แต่ที่สำคัญก็คือเมื่อคุณได้ สองเปอร์เซ็นต์และ สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีค่าเท่าเท่าไหร่นะครับสอง point นะครับเช่น คุณไปทาน หนึ่งพัน บาท ได้กลับคืนมาอ่ายี่สิบ point นะฮะยี่สิบ point เนี่ยทำอะไรได้บ้างหนึ่ง point เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง บาท นั่นหมายความว่าคุณสามารถเก็บไว้ได้ เอาไว้ใน BigBot นะครับเวลาคุณไปชอบที่ไหน คุณก็เอา point นี่แหละไปจ่ายนะครับเช่น อาจจะไปเจอร้านกาแฟเป็นพันธมิตรของ BigBot เดี๋ยวไปจ่าย หนึ่งร้อย บาทก็จ่ายจาก point หนึ่งร้อย บาท โดยไม่ต้องใช้เงินสดเลย แต่คุณก็จะได้ได้กลับไปอีก สองเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่คุณใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้น point นี้เก็บไปได้ หรือจะเก็บรวบรวมไว้เป็นเงินสดเบิกเข้าพร้อมเพย์ได้เหมือนกันไปดูวิธีการทำนี่ ปกติเราไปทำที่ไหนไม่ได้เงินนะ แต่ถ้าเกิดคุณเจอร้านที่เขียนว่า bigbot Pay แบบนี้เข้าไปนะครับทานเสร็จขอสแกนนะครับ BigBot พอสแกนปุ๊บคำนวณอัตโนมัติคืนกลับมา สองเปอร์เซ็นต์เลย นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะครับ และวันนี้นะครับหนึ่งคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทอย่างที่บอกนะที่ BigBot Pay เนี่ยคุณมีสิทธิ์นะครับใช้โค้ดของคุณเนี่ยบอกต่อเพื่อนๆทั่วไทยของคุณด้วย เพื่อนๆของคุณไปชอบกินใช้เพื่อนๆได้ สองเปอร์เซ็นต์ครับแต่คุณจะได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าคุณคิดดูนะครับว่าถ้าเพื่อนๆของคุณเนี่ยมี community เป็นร้อยคนพันคนหมื่นคนขึ้นมาเนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่คืนกลับมาให้คุณเนี่ยมันมากแค่ไหนนะฮะนอกจากนี้นะครับในตัว BigBot เนี่ยไม่ใช่มีแค่ร้าน BigBot Pay นะเรายังมีคอร์สเรียนและมีเครื่องมือให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับ เอ ไอ ของเราด้วยนะครับการสร้างภาพนะครับเวอร์ชันต่างๆ เอ ไอ Chatbot Pro ของเราทำอะไรได้บ้างทำภาพทำวิดีโออะไรได้บ้างมีหมดเลยทั้งหมดนี้นะครับคุณจะได้เรียนรู้นะครับโดยสามารถลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวคุณขอโค้ดมาที่ผมได้เลยครับ และนอกจากนี้กระซิบเลยฮะที่นี่ยังมีระบบ เอ ไอ Affiliate License ที่คุณสามารถทำเงินได้อีก อยากให้คุณเข้ามาเรียนรู้ครับ